ลูกค้า แวะร้านของชบากันก่อนสิคะ ลาบ ส้มตำ ตับหวาน มีให้บริการค่ะ ก็แค่ตับ แล้วใครมันจะไปรู้ ว่ามันคือตับอะไร ตับหวาน สยอง ณ ตลาดเล็กๆชานเมืองที่มีชาวบ้านออกมาจับจ่ายใช้สอยมากมาย ชบาเป็นแม่ค้าขายส้มตำที่นั่น ส้มตำจ้า ส้มตำแซ่บๆเลย ลาบ น้ำตก ไก่ย่าง ตับหวานก็มีนะ
พอดีเลยพี่ชบา บนเขียงนั่นกำลังสไลด์เอาไว้ทำตับหวานใช่ไหมจ๊ะ ฉันขอชุดหนึ่ง
ใช่แล้วจ้า ชุดหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ช่วงนี้เห็นใจพ่อค้าแม่ค้ามากเลยนะ ไปไหนก็มีแต่คนบ่นว่าค้าขายเงียบมาก พี่ชบาเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ก็ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ แต่พี่ไม่ได้มีหนี้สินอะไร ก็เลยดีไปจ้ะ ไม่มีหนี้แต่ชีวิตก็ย่ำอยู่ที่เดิม แถมเกิดมายังเป็นลูกของสาวขายบริการอีก ขี้เกียจทำงานรับจ้างไปวันๆแบบนี้แล้วเว้ย หาสาวใหญ่ที่มันโง่ๆเอาไว้เกาะดีกว่า นี่คือมิสึเด็กหนุ่มลูกครึ่งในละแวกนั้น ในเมื่อเขาเป็นลูกชายของสาวขายบริการ แน่นอนไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อ นึกออกแล้วเว้ย ในตลาดมีคนนึงนี่หว่าที่น่าเล่น ยิ่งหน้าตาข้าเป็นทุนแบบนี้ด้วยแล้ว ไม่น่ายาก ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ในตลาดมักจะเรียกมิสึกันด้วยภาษาบ้านๆง่ายๆว่ามิตร และรู้ดีว่าเขาไม่เป็นชิ้นเป็นอัน พี่ชบาครับ พี่คนเดียวจะทันเหรอเนี่ย หุยลูกค้าเต็มร้าน มาเดี๋ยวผมช่วย เอ้า มิตร ขอบใจจ้า แล้วงานที่ศาลเจ้าล่ะ ไม่มีแล้วล่ะครับ เขาไม่ได้จ้างผมประจำนี่นา งานผมก็มีอยู่แค่เนี้ยวันๆหนึ่ง ใครๆเขาก็เลยมองว่าผมไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ผมมันเรียนมาน้อย ผมอยากทำงานที่ดีๆ ได้เงินเยอะกว่านี้นะ ด้วย acting ของเขาในวันนั้น ประกอบกับหน้าตาที่ดี ท่าทีสุภาพ ทำให้ชบาเกิดความเห็นใจ และเริ่มหลงคารม มิตรเอ๋ย พี่อยู่ลำพังของพี่มาตั้งนาน ไม่ยอมลงใจให้ใคร มีเรานี่แหละมาทำให้พี่ใจเต้น อยู่กับพี่ไปนานๆนะ พี่ชบา พี่ไม่ขอ ผมก็ทำอยู่แล้วล่ะครับ ผมรักพี่ ผมก็ย่อมอยากอยู่กับพี่ให้นานๆ เชื่อได้เลยครับ ว่าผมจะติดหนึบอยู่กับพี่ จนพี่แทบอยากจะไล่ผมเองเลยก็ได้ <laughs> มิตรชอบพูดอะไรกำกวม มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง แล้วทำไมมันจะเป็นไม่ได้ล่ะวะ ในเมื่อข้าจะเริ่มแผนตั้งแต่วันนี้แหละ ดีมามากแล้ว ช่วยไม่ได้นะ อยากหลงผู้ชายตอนแก่เองนี่หว่า เป็นยังไง สามีที่ดีมาตั้งร้านให้แต่เช้าเลยนะจ๊ะ คุณภรรยาอ๋อแถมยังเปลี่ยนป้าย QR code ให้เสร็จเลย ทีเนี้ยเงินทุกบาทเข้าบัญชีข้าเองหมด ใช่แล้วล่ะค่ะ นี่คือแผนอันแยบยลของเขา เพื่อให้ได้เงินมาเล่นพนัน ทีเนี้ยเงินมันก็เดินเข้ามาเอง โดยที่ข้าไม่ต้องเหนื่อยหาเลยเว้ย ไหนดูสิเข้ามาอีกแล้ว รับอะไรกันบ้างจ้าน้องๆ
พวกหนูเอาส้มตำปูข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ย่างค่ะ
เดี๋ยวขอสแกนจ่ายนะคะ ได้จ้า ด้วยความที่ว่าวันนั้นเป็นวันเงินเดือนออกชบาค่อนข้างขายดี เธอจึงยังไม่ได้เอะใจ ยังไม่ได้แตะโทรศัพท์นั่นเอง ไม่จริงใช่ไหม ยอดขายวันนี้ตั้งหลายพัน ไม่เข้าบัญชีเลยสักบาท มันหายไปไหนหมด ตอนนี้ชบารู้ความจริงทั้งหมดแล้ว แต่ด้วยความที่เธอยังรักมิสึมาก จึงไม่กล้าพูดอะไรรุนแรง มิจ๊ะเมื่อวานก็ได้ไปตั้งเยอะนี่ ในกระปุกนั่นเหลือไว้ให้พี่ซื้อยา วันนี้พี่ปวดประจำเดือน นะจ๊ะ พี่ขอละ ช่วงเนี้ยฝนมันก็ตก ค้าขายก็ไม่ดี ฉันจะเอาเงินไปแก้มือเว้ย ส่วนแกจะปวดท้องจะเป็นอะไรก็เรื่องของแก สารเลว ฉันไม่น่าหลงแกเลย แกว่ายังไงนะ ขนาดฉันปวดท้อง แกยังไม่เห็นใจฉัน ฉันจะไม่ทนแล้ว ฉันจะเอา QR code ออกด้วย นี่ ป้า ถ้ากล้าก็ลองดูดิ จะโดนอีกไม่ใช่น้อย แล้วคนอย่างแกจะไปหาสามีเด็กๆแบบฉันได้อีกเหรอวะ หัดเจียมตัวบ้างดิ ด้วยฮอร์โมนและอารมณ์ที่ไม่ปกติ ในนาทีนั้นเอง ความอดทนของชบาได้สิ้นสุด ไม่จริง ไม่จริง ฉันแค่โมโห ฉันไม่ได้จะให้มันเป็นขนาดนี้นี่หว่า ไม่ยุติธรรมเลย นอกจากมันจะเลวแล้ว ฉันยังต้องเดือดร้อนติดคุกเพราะมันอีกเหรอ ชบาที่กำลังสติแตก เริ่มมีความคิดบิดเบี้ยวเข้ามาในหัว จริงสิ ในถังแช่ แทบจะไม่มีวัตถุดิบเหลือแล้ว อย่างอื่นก็เอาไว้นี่ก่อน ที่ขาดอยู่แน่นอนที่ร้านก็คือตับ ช่วงสายๆของวันนั้น ชบาไปขายของที่ตลาดตามปกติ ด้วยสีหน้าแววตาที่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ช่วยอุดหนุนฉันหน่อยนะจ๊ะ สามีเฮงซวยของฉัน มันหอบเงินหอบทองหนีไปหมดแล้ว
อ่ะฉันเห็นใจ เดี๋ยวฉันช่วยอุดหนุนนะ ขอตับหวานหนึ่งถ้วยแล้วกัน เดี๋ยวฉันกินตรงนี้แหละ โหย วันนี้อร่อยกว่าทุกวันเลยนะชบา ได้ของสดใหม่มาใช่ไหมเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วล่ะจ้ะ สดๆใหม่ๆเลยล่ะ ฉันปรับสูตรด้วย ถ้าชอบก็ดีแล้ว
ชบาเอ้ย พี่ว่าต่อไปเนี้ยก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ อยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้แย่นักหรอก คบคนพาลพาลพาไปหาผิด
จ้ะ ขอบคุณพี่มากนะ ที่ช่วยเตือนสติฉัน มันเป็นเวรเป็นกรรมของฉันเอง ที่เอาคนแบบนั้นเข้ามา ก็แค่ตับ คนที่กิน เขาไม่รู้หรอกว่ามันคือตับอะไร FC ใหม่เรื่องราว feel แบบนี้ยังมีอีกนะคะ อย่างเช่นเรื่องนี้ที่แนะนำ pop up ต่อเนื่องขึ้นมา ดูต่อได้เลยค่ะ อยากจะช่วย support พี่กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ได้หมดเลยนะ ใครยังไม่ได้กด sub ก็ฝากกดพร้อมกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดการ์ตูนเรื่องถัดไป
ทุกเงาคิดว่าเราจะอินไปเพราะ